การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อน้องชายฉันแอบใส่ผ้าอนามัยสูตรเย็น สำหรับแนวรัก ดราม่า หรือซีรีส์ สามารถตามไปดูได้ที่ช่องแยก Lovely Sakura Grow Up นะคะ ส่วนช่องหลักแนวทั่วไปวันนี้มาจากหัวข้อฉันไม่อยากมีน้อง ฉันชื่อพุดดิ้งค่ะ ใครๆก็จะรู้ว่าเป็นลูกสาวคนเดียว แต่ตอนนี้น่ะ ดูเหมือนว่าข่าวจะเปลี่ยนซะแล้ว อะไรนะ เราได้ยินไม่ผิดใช่ไหม คุณแม่ตั้งท้อง ไม่นะ ถ้ามีน้อง น้องก็ต้องซน นี้ชีวิตที่แสนสงบสุขของฉันได้จบลงแล้วเหรอ ก็นั่นล่ะค่ะ จุดเริ่มต้น แต่จะไปทำอะไรได้ล่ะคะ เวลาผ่านไป ฉันก็ต้องเผชิญกับมันอยู่ดี โอ้ยวาฟเฟิล คุณแม่ไปเข้าห้องน้ำ พี่พุดดิ้ง มีการบ้านนะ จะร้องอะไรนักหนา คุณแม่ไม่ได้หนีไปไหนหรอกน่า โอ้โอพี่ก็ร้องเพลงกล่อมไม่เป็นซะด้วยสิ นอนเถอะนะ คุณแม่มาพอดีเลย วาฟเฟิลงอแงมากเลยค่ะ ขอบใจนะจ๊ะพุดดิ้ง โอ้โอแม่มาแล้ว ไอตอนยังเป็น baby น่ะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แค่กระจองงอแง ตอนนี้สิ วาฟเฟิล เอาอีกแล้วนะ พี่ป้อนข้าวทีไรก็ชอบอมข้าว บันเทิงทุกวันค่ะ มีอีกหลายวีรกรรม วาฟเฟิล เกิดอะไรขึ้น
พี่พุดดิ้ง นิ้วผมมันติดอยู่ในนี้นะครับ
โอ้ย เก้าอี้ซักผ้า ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเอาสบู่ถู มันก็ออกจ้ะ วาฟเฟิล เป็นอะไรลูก นิ้วเลือดออกนะคะแม่ ก็เล่นเอาเข้าไปปั่นในกบเหลาดินสอ ไหนบอกพี่สิ ทำแบบนี้ทำไม ก็รู้ว่ามันเจ็บ
ก็ผมอยากให้นิ้วมันแหลมๆ เหมือนดินสอนี่นา
ฮะ อะไรนะ นี่ วาฟเฟิล สมุดการบ้านพี่หายไป เราเอาไปใช่ไหม แน่ ยังจะมาทำท่าทางยียวนกวนประสาทอีก ต้องใช่แน่ๆ เอาไปซ่อนไว้ที่ไหน แล้วดูสิคะ เจ้าวาฟเฟิล มันก็เป็นของมันซะแบบเนี้ย โอ้ย เป็นท้อ วางระเบิดเอาไว้ แล้วก็ไม่กดชักโครก
พุดดิ้งอย่าไปถือสาน้องมันเลยนะลูกนะ เดี๋ยวน้องมันก็โต
หนูเข้าใจค่ะคุณพ่อ แต่ก็มีท้อบ้างแหละ ก็เล่นบันเทิงทุกวันซะแบบเนี้ย
เอาน่าเดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปได้ มันก็จะดีขึ้นนะลูกนะ เรามาช่วยกันเลี้ยงน้องให้โตไวๆ
หลังจากนั้นน่ะเหรอคะ ก็เป็นมหกรรมคอนเทนต์ช่วงเลียนแบบพี่สาว นี่เขาจะเลียนแบบฉันทุกอิริยาบถเลยงั้นเหรอ ฉันก็เลยใช้ข้อนี้ให้เป็นประโยชน์ พาน้องมาเดินเล่นออกกำลังกายซะเลย วาฟเฟิลใจคอจะเลียนแบบทุกอย่างที่พี่ทำเลยสินะ
วาฟเฟิลใจคอจะเลียนแบบทุกอย่างที่พี่ทำเลยสินะ
พระเจ้า น้องชายฉันต้องกลายเป็นต้นตะบองเพชรแดนไปแล้วแน่ๆ อัดเสียงได้ ว่าแต่รุ่นนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนกันเนี่ย
นักเรียนวิชาพละคาบหน้าเนี่ยเราจะมีการฝึกม้วนหน้าม้วนหลังกันนะ ใครที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยก็สบาย ถ้าใครยังไม่เป็นก็ไปหัดมาแล้วกันนะ
โหย ม้วนหน้าม้วนหลังอย่างนั้นเหรอ
ทำไมหรอพุดดิ้ง
ก็เราไม่เก่งอะไรพวกนี้เลยนะสิ จริงด้วย เรื่องนี้เจ้าวาฟเฟิลมันชำนาญนี่นา วาฟเฟิลเดี๋ยวพี่จะพาออกไปซื้อขนม แต่วาฟเฟิลต้องสอนอะไรพี่ก่อน อย่าเพิ่งทำหน้าเซ็งสิ ไม่นานหรอก
ม้วนหน้าม้วนหลัง ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู มันง่ายจะตาย
โอเค แบบนี้สินะ งั้นเดี๋ยววาฟเฟิลพาพี่ทำหน่อย พี่ทำไม่เป็น เก่งมากเลยวาฟเฟิล กลิ้งกันอยู่หลายตลบ แต่ในที่สุดฉันก็ทำได้ค่ะ ขอบใจนะวาฟเฟิล ป่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อขนมให้ แหม พอได้กินก็อารมณ์ดีขึ้นมาเลยนะ ใช้พลังงานไปเยอะสิท่าเราน่ะ เดี๋ยวพี่เลือกผ้าอนามัยก่อน รอตรงนั้นแหละ
ทำไมล่ะ ทำไมผมไปเลือกด้วยไม่ได้
ก็วาฟเฟิลเป็นผู้ชาย ไม่จำเป็นต้องใช้ของแบบนี้ อุ๊ย นี่ไงสูตรเย็นที่เพื่อนบอกว่าล็อกกลิ่น แล้วก็ไม่อับชื้น เอาแบบกางเกงไปด้วยแล้วกัน เพราะวันแรกๆเนี่ยเรามาเยอะ และเย็นวันนั้นประจำเดือนฉันก็ดันมาพอดีค่ะ
ทำไมล่ะ ทำไมผมใช้แบบพี่พุดดิ้งไม่ได้
มหกรรมตั้งคำถามว่าทำไมเนี่ย มาแล้วสินะ
ใช้ไม่ได้หรอกลูก เราเป็นผู้ชาย
เฮ้ย เรื่องนี้ก็จะเลียนแบบงั้นเหรอ เจ้าวาฟเฟิลนี่มันสุดจะตึง
นั่นไง ห่อนั่น เห็นพี่เขาพึมพำว่าเป็นแบบกางเกง มันก็สวมเข้าไปได้เลย เหมือนกางเกงเราสินะ
เอ๊ะ เสียงน้องนี่ เกิดอะไรขึ้น วาฟเฟิลเป็นอะไร คุณพ่อคะ คุณแม่คะ งานเข้าแล้วค่ะ เหมือนว่าวาฟเฟิลจะ
เย็นจังเลย ทำไมมันถึงได้เย็นแบบนี้ล่ะครับ
สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ออกแนวเกาๆอีกเช่นเคย ตามแบบฉบับของพี่เอง อ่ะ น้องใครให้มากกว่านี้หรือเปล่า ถ้าน้องใครมีวีรกรรมที่แสบๆมากกว่านี้เนี่ย มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังได้เลยนะคะ ใครอยาก support พี่แตงกวาค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจได้เลย ส่วนน้องๆที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าดูแล้วชอบคลิปพี่เนี่ย ก็ฝาก Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย